เบื่อจังสเปคเธอ
อย่าวิงแมนแพนเนี่ยสัตว์
อยากเป็นสเปคเธอ เบื่อแล้วแฟนทอม อยากเป็นแฟนเธอ อยากช็อกดาให้เธอช็อกตาย แต่ไม่ว่าเล่นดีเท่าไรน้องนางก็ไม่หันมามอง ต้องสแกนไปตรงจุดใดมันถึงจะโดนใจน้อง
ถอยมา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 
เจ็ดเข้ามา
ล็อกขนาดนะ
พามริเวอร์ แอล จี เอ็กซ์ รุ่นสองแค่พูดมาน้องพี่พร้อมจะให้หมดแต่ที่อยากทำคือเปิดไหม
เฮ้ย อุ้ย
ว่าไงล่ะเฮ ใครๆก็รู้หัวน้องพี่ไม่ค่อย say hello แต่พอหิวน้องลอยมา
เฮ้ย
I say so รักให้อยู่แต่ปฏิโท ตัวน้องดันบ่มีใจ แม่มากับผัว
นี่โดน
ก็จะขอต่อเธอต่อไป
เอาออฟ ซ้ายสองตัว
เบื่อจังสเปกเตอร์ อยากเป็นสเปคเธอ เบื่อแล้วแฟนทอม
แล้วพวกพวกพวก
อยากเป็นแฟ
โอ้ยไอ้สัตว์
นเธอ อยากช็อกดาดให้เธอช็อกตาย แต่ไม่ว่าเล่นดีเท่าไรน้องนางก็ไม่หัน
เฮเว่นเฮเว่นตัวสุดท้าย
มามอง ต้องสแกนไปตรงจุดใดมันถึงจะโดนใจน้อง
ข้างนอกข้างนอกข้างนอก ขวา
ต้องสแกนไปตรงจุดใดมันถึงจะโดนใจน้อง เล่น Sova จนขึ้น
ขึ้นนี่ไงไดมอนด์นะไอวิว
แรง ใด
ขึ้นแล้วพี่
ไม่ขึ้น
ขึ้นขึ้นขึ้น
<laughs> ขึ้นว่ะ
ก็เพื่อให้เธอหันมอง